สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับกลับมาพบกันวันนี้ในบรรยากาศที่แปลกหูแปลกตานิดนึงวันนี้ผมจะมาชี้แจงถึงรายละเอียดของการที่จะร่วมนะครับร่วมเล่นเกมร่วมลุ้นรับของที่ระลึกของรางวัลจากผมนี่แหละนะฮะผมจะมา นำของรางวัลเนี่ยมาแจกให้ทุกคนในวันที่19ก็เหลือเวลาอีก1สัปดาห์พอดีนะครับนั่นก็คือสนามแรกจะแข่งขันกันเนี่ยประมาณสัก1ทุ่มหลังจากนั้นประมาณสัก2ทุ่มกว่าๆเราก็จะมาไลฟ์สดเจอกันแบบนี้พร้อมกับการร่วมเล่นเกมที่ว่าซึ่งตรงนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเตรียมไว้ให้นะวันนี้จะมาแกะกล่องให้ดูพร้อมๆกันเลยผมก็ยังไม่ได้เห็นนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวหลังจากที่ดูของรางวัลแล้วเนี่ยก็จะมาชี้แจงรายละเอียดนะครับว่าทุกคนเนี่ยหากอยากจะได้ของที่ระลึกของรางวัลตัวนี้ไปเนี่ยจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับมาเปิดพร้อมกันเลยนะฮะ ในกล่องนี้จะมีอะไร โอเคเรียบร้อย เทเลยเนาะ ชึบ มา10อย่างนะครับ10ชิ้นก็จะได้มา10คน เป็นถุงมือนะครับ ถุงมือ สำหรับพี่น้องชาว biker สีแดง สีแดงดำ5นะครับ แล้วก็สีดำล้วนก็5เดี๋ยวเปิดดูก่อนนี้ว่าเป็นยังไง ขอดูสีดำก่อนแล้วกันเนาะ เป็น XL นะครับ XL ก็น่าจะเป็นเกือบๆจะ free size นะน่าจะ ใส่ได้กันทั้งคนอ้วนคนผอมเลยอะผมว่านะ ครับ ตรงนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ถ้าเป็นมือผมเดี๋ยวผมลองสวมดูก่อน ถุงมือมัน touch screen ได้นะเห็นไหมตรงนี้ touch screen ได้ ไม่แน่ใจว่าสุภาพสตรีจะใส่ได้ไหม XL น่าจะใส่ได้ น่าถ้าเป็นผมพอดีเลยพอดีมือผมเลย มือผมก็ค่อนข้างใหญ่นิ้วค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันก็โอเค ใส่ได้ นะครับ นี่แหละ โอเคเนาะถุงมือนั่นเองมีอยู่2สีนะฮะนี่สีดำ ส่วนสีแดงก็ คล้ายกันแหละต่างกันแค่สี ก็ไม่รู้ว่าใครจะโชคดีได้สีไหนไป นะนี่ก็คือจะเป็นนี่สีแดง ถุงมือนี้ผมก็มีนะครับผมก็มีเอาไว้ใส่สำรองผมว่ามันทนดีนะ ผมนี่ใส่ลุยแดดลุยฝนมานานก็ไม่ขาดเลยนะครับก็เลยคิดว่า น่าจะเหมาะกับ การนำมาเป็นของรางวัลของที่ระลึกโอเคนะเดี๋ยวไปว่ากันต่อในเรื่องของรายละเอียดนะฮะว่าเราจะทำยังไงถึงจะมีโอกาสได้ของรางวัลพวกนี้นะครับตามมา โอเคครับกลับมาว่ากันต่อนะฮะนี่ก็คือ ของรางวัลนะครับที่เราจะร่วมสนุกกัน เป็นถุงมือขับมอเตอร์ไซค์นะครับน่าจะถูกอกถูกใจสำหรับชาว biker ทุกสายพันธุ์เลยทีเดียวมีแค่เบอร์เดียวไซส์เดียวนะครับก็คือ XL มีสีดำเนี่ย5คู่แล้วก็สีแดงอีก5คู่ XL เนี่ยมือผมประมาณนี้ผมใส่แล้วพอดีนะครับใส่แล้วพอดีเลย เดี๋ยวลองสวมให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ผมว่า ใส่ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนคนผอมเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะเห็นไหม เนี่ยพอดีพอดีมือเลยนะครับทัชสกรีนได้ ถุงมือตัวนี้นะฮะมีใช้อยู่นะครับลุยแดดลุยฝนดี ดีพอสมควรเลย แล้วก็แน่นอนนะมีที่ป้องกันตรงนี้ค่อนข้างที่จะแข็งนะ ผมว่า เดินทางไปไหนก็ตามนะครับสำหรับใครที่ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยถุงมือผมก็ว่าจำเป็นพอๆกับหมวกกันน็อกนะถ้าใส่ได้ใส่นะครับ ป้องกันได้ทั้งแดดหรือว่าเวลาพลาดพลั้งจะประสบอุบัติเหตุมาเนี่ยมัน save มือ save อะไรเราได้ดีพอสมควรอ่ะมาว่ากันต่อนะครับในเรื่องของ รายละเอียดนะครับกติกาที่จะเล่นเกมกัน ย้ำนะครับวันอาทิตย์ที่ 19 จะมีการแข่งขัน MotoGP สนามแรกเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะเสร็จสิ้นทุกอย่างเนี่ยกี่ทุ่มกันผมเดาว่าน่าจะ2 ทุ่มโดยประมาณนะฮะ หลังจากนั้นเราจะไลฟ์สดปุ๊บ ไลฟ์สดเราก็จะคุยกันในเรื่องของผลการแข่งขันเรื่องของอะไรยังไงก็แล้วแต่ตามปกติที่เป็นมาอยู่แล้ว แต่ ตอนไลฟ์เนี่ย ผมจะให้ทุกคนเนี่ยใครที่อยากจะร่วมเล่นเกมเนี่ยร่วมเอารางวัลตัวนี้เนี่ย แชร์นะครับแชร์ไลฟ์สดแชร์ไลฟ์สดในช่อง YouTube เนี่ย แชร์ไปใน Facebook มีการแชร์อยู่2อย่างก็คือ1แชร์ไปในหน้า Facebook ของตัวเองหน้าฟีดข่าวของตัวเองก็ได้หรือ2จะแชร์ไปในกลุ่มไหนก็ได้แล้วแต่ไม่บังคับนะครับจะแชร์ส่วนไปหาเพื่อนๆใน Facebook หรือแชร์ไปในกลุ่มในอะไรก็ตามถนัด หลังจากแชร์เสร็จปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอมาแคปหน้าจอไว้ปุ๊บแล้วก็ เอาหน้าจอตรงนี้ไปเม้น อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับไปเม้นในเพจ Facebook Fanpage ของผมก็คือเพจ Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์โลโก้ของเพจก็จะเป็นรูปมอเตอร์ไซค์สีแดงรูปไอ้เจ้ามดแดงผมนี่แหละนะ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับโลโก้เดียวกันกับใน YouTube เลยแต่ใน Facebook ชื่อจะยาวนิดนึงนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพจ Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์ คือวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะประมาณสักหลังแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะไปโพสต์นะครับไปโพสต์ในนั้นโพสต์ว่าโอเคละใครที่อยากร่วมเล่นเกมเนี่ยให้มาเม้น ใต้โพสต์นี้เม้นโดยแนบรูปภาพการแชร์ของคุณมานะครับเม้นในรูปภาพการแชร์ของคุณมาอาจจะพิมพ์คำว่าร่วมสนุก ร่วมเล่นเกมรับของรางวัลอะไรก็ว่าไปประมาณนั้นนะครับนั่นแหละ แล้วผมก็จะให้เวลาทุกคนเนี่ย ในการเม้นในการแชร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึงประมาณ1 ทุ่มของวันจันทร์ นะฮะ1 ทุ่มของวันจันทร์เราก็มีเวลาอยู่ประมาณตีไว้ประมาณ 23-24 ชั่วโมงกัน1วันเต็มๆเลยนะครับนั่นแหละก็แต่1คนจะมีสิทธิ์ได้ของรางวัลแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับไม่มีการให้เบิ้ลนะฮะ คือผมไม่ทราบหรอกว่ามันจะมีเม้นเท่าไหร่นะจะมีคอมเมนต์มาประมาณสัก20 30หรือ50ก็แล้วแต่ ผมจะใช้วิธี random ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะเอามา random ในวันจันทร์เราจะไลฟ์สดกันอีกทีนึงประมาณสัก1 ทุ่มกว่าๆนะครับประมาณสัก1 ทุ่ม 2 ทุ่มประมาณนี้ ผมก็จะเอาการ random มาให้ทุกคนได้ดูนะครับสมมติว่ามี50เมนต์นะสมมติก็หมายความว่า50คนเนี่ยจะต้องมี10คนเท่านั้นที่ได้รางวัลเนี่ยผมก็จะมา random ปุ๊บปุ๊บปุ๊บในให้ระบบมัน random ให้มันก็จะขึ้นมาว่าเม้นที่เท่าไหร่บ้างที่จะได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละนะ10คน ก็จะมีสีดำสีแดงเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะแบ่งกันยังไงคงแล้วแต่นะใครอาจจะชอบสีแดงสีดำอาจจะไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรสักบาทเลยจริงๆ ขอแค่เล่นเกมง่ายๆนะครับไปแชร์ไลฟ์สด ในคืนวันอาทิตย์อ่ะ นั่นแหละไลฟ์ไปแชร์ไลฟ์สดมาแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook โพสต์ในกลุ่มในอะไรก็แล้วแต่แล้วก็แคปหน้าจอมาแล้วก็มาตอบคำถามในใต้เม้นต์ในใต้โพสต์ในเพจของผมเท่านั้นเองง่ายๆนะครับหลังจากนั้นเมื่อทราบได้ว่าใคร10คนเนี่ยได้รับรางวัลมาปุ๊บผมก็จะ inbox ไปหาแบบส่วนตัวเพื่อที่จะคุยรายละเอียดถึงการส่งว่าจะส่งอะไรยังไงกันบ้างย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทนะฮะแค่เล่นเกมแชร์ไลฟ์สดแชร์โพสต์ใน YouTube ให้ผมเท่านั้นเองคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ของรางวัลจากผมไปนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ว่ามีมูลค่าอะไรมากมายนักนะครับแต่มันก็ถือเป็นของที่ระลึกนะผมก็ ช่องนี้ทั้ง YouTube เอ่ยทั้ง Facebook เอ่ยเนี่ยก็อยู่ได้นะครับมีกำลังใจในการโพสต์บอกข้อมูลในการทำหน้าที่ตรงนี้ก็เพราะว่า ทุกๆคนนะครับที่คอยเชียร์คอยให้ความสนับสนุนหลายคนก็เม้นต์มาให้กำลังใจกันได้ทุกวันเลยนะครับไม่เคยห่างไปไหนหรือบางคนนานๆทีมาเม้นต์ก็ไม่เป็นไรแต่ทุกคนที่ดูช่องก็หมายความว่ามีสิทธิ์ที่จะ ได้รับรางวัลนะครับทุกคนสนับสนุนผมมาผมก็อยากจะตอบแทนอะไรเล็กๆน้อยๆให้นะครับอาจจะไม่มากไม่มายเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมก็จะโพสต์แจ้งอีกทีนึงเผื่อใครไม่เข้าใจหรือใครอยากจะ inbox มาถามหรือจะถามในเม้นต์ในอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็ยินดีที่จะชี้แจงให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับอาจจะพิเศษพิเศษหน่อยสำหรับคลิปรายการวันนี้เจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ